สวัสดีค่ะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการปูผ้านะคะสำหรับตัดกระโปรงตามแบบที่เราได้เตรียมไว้นะคะ แพทเทิร์นของเราก็จะมีชิ้นหน้าและชิ้นหลังนะคะอ่าอันนี้คือชิ้นหลังนะคะ อันนี้คือชิ้นหน้านะคะ เราจะวางแพทเทิร์นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวครูขออธิบายนิดนึงนะคะ เราจะเห็นว่าผ้าเนี่ยค่ะ มันจะมีริมผ้านะคะ ริมผ้าอยู่ฝั่งนี้นะคะ ก็คือเกรนตามยาวนะคะ เดี๋ยวอันนี้ยังไม่ได้ขีดเกรน เดี๋ยวขีดเกรนให้ดูค่ะ เกรนผ้านะคะ เด็กๆตามที่ครูบอกเราไว้ว่า ให้เราทำในแพทเทิร์นให้เรียบร้อยนะคะอ่าเกรนผ้าเราทำเครื่องหมายสัญลักษณ์ขีดให้ยาวเลยค่ะ ชิ้นหน้าก็เหมือนกันนะคะ แต่ว่าชิ้นหน้าเนี่ยยังไงมันก็ต้องเป็นสันทบอยู่แล้วนะคะอ่าอาจจะมีเสียงแทรกนิดหน่อยนะคะ เด็กน้อย อ่ะโอเค คราวนี้วิธีการวางนะคะ เด็กๆ ให้เด็กๆปูผ้านะคะ เป็นสันทบให้เรียบร้อย เดี๋ยวเอาแพทเทิร์นออกก่อนนะคะ ปูผ้าเป็นสันทบให้เรียบร้อยนะคะ เนื่องจากว่าผ้าผืนนี้นะคะ เป็นผ้าที่มีลักษณะหน้ากว้างนะคะ เมื่อมีลักษณะหน้ากว้างนะคะ หนูจะเห็นผ้าส่วนที่เหลือก็คือส่วนนี้ อันนี้ด้านผิดนะคะ ผ้าชิ้นนี้ครูอัดกาวนะคะ อัดกาวเจอซี่ค่ะ ผ้ากาวเจอซี่ก็จะเป็นผ้ากาวเนื้อบางๆนะคะ เราก็ใช้อัดในเสื้อผ้าทั่วไปปกติเลยนะคะ เนื่องจากว่าครูต้องการให้รูปแบบกระโปรงเนี่ยออกมา มีรูปทรงที่ทรงตัวนะคะครูก็เลยใช้วิธีการอัดกาวเจอซี่เสริมเข้าไปนะคะ ผ้าด้านถูกก็คือด้านนี้นะคะ ด้านนี้ ส่วนเมื่อเราอัดกาวเจอซี่สีขาวแล้วนะคะ สีขาวสีขาว off-white นะคะ อันนี้ด้านผิดนะคะ อันนี้ด้านผิด หนูจะเห็นว่ามีผ้าส่วนที่เหลืออยู่นะคะ ผ้าส่วนที่เหลืออยู่ เพราะว่าผ้าผืนนี้เป็นผ้าหน้ากว้างนะคะ เมื่อเป็นผ้าหน้ากว้างเนี่ยเราต้องประหยัดผ้าด้วยเวลาที่เราปูผ้านะคะ วิธีการประหยัดผ้าคือ เวลาที่เราดันริมผ้าเราพับผ้ามาตรงนี้ค่ะ เรากะแค่พื้นที่ของที่เราใช้อะค่ะลูก เราหนูดูนะคะ เนี่ยครูใช้แค่นี้เอง ระหว่างสะโพกกับสะโพกนะคะ พื้นที่ที่เหลือตรงนี้ค่ะ ให้มันน้อยที่สุดเลยนะคะ พอดีกับแบบเลยหรือน้อยที่สุดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะวางชิ้นหน้าให้พอดีกับสันทบฝั่งนี้นะคะ แล้วก็ชิ้นหลัง ก็คือชิ้นนี้นะคะ ก็ให้พอดีเช่นกันกับริมผ้าได้เลยนะคะ กับริมผ้าได้เลยนะคะ เพราะว่าริมผ้าเนี่ยเป็นส่วนที่ตรงที่สุด ตรงที่สุด วิธีการวาง ตอนแรกให้หนูเช็คเกรนผ้าก่อน วิธีการเช็คเกรนผ้านะลูก เวลาพับมานะคะ หนูใช้ต้องการผ้าเท่าไหร่ หัวนะคะ ส่วนหัวและส่วนท้ายนะคะ จะต้องมีขนาดที่เท่ากัน เกรนผ้านั้นถึงจะถูกต้องนะคะ นี่เดี๋ยวครูวัดให้ดู อันนี้ครูได้ ห้าสิบเจ็ด เซนนะคะ หรือว่าประมาณ ยี่สิบสอง นิ้วครึ่งนะคะ ให้หนูจำเลขหรือว่าเอานิ้วเนี่ยแล้วจำกดไว้นะคะ แล้วหนูก็ลูบผ้ามานะคะ ให้ได้เท่ากันนะคะ ให้ได้เท่ากัน เนี่ยค่ะ มันจะได้ ห้าสิบเจ็ด เซนหรือว่าประมาณ ยี่สิบสอง นิ้วครึ่งนะคะ เท่ากันตลอดมาตรงนี้เลยนะคะ ในกรณีที่ไม่เท่า เด็กๆก็เลื่อนผ้าขึ้นเข้าออกเข้าออกอะค่ะ ให้มันเท่ากันนะคะ อันนี้ครูได้เกรนเรียบร้อยแล้วนะคะ เกรนตรงนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วเป็นเกรนตามยาวนะคะ อันนี้ด้านนี้เป็นเกรนตามขวางนะคะ หน้าผ้าตรงนี้คือเกรนตามขวางนะคะ ฝั่งนี้คือเกรนตามยาวนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาวางแบบนะคะ อ่ะ วางชิ้นหน้าก่อนนะคะ วางชิ้นหน้าก่อน เวลาวางนะคะ สันทบ สันทบอยู่ตรงไหน เดี๋ยวครูจะเลื่อนกล้องนิดนึงให้ดูนะคะ เดี๋ยวครูกลัดให้เรียบร้อยก่อน สันทบของชิ้นหน้านะคะ หนูวางให้พอดีเลยค่ะ กลัดเข็มหมุดไปทางเดียวกันเสมอนะคะ อ่า กลัดเข็มหมุดไปทางเดียวกันเสมอ ครูถนัดขวานะคะ ครูก็จะหัวเข็มหมุดครูก็จะอยู่ ทางด้านขวานะคะ ส่วนการกลัดเข็มหมุดที่แนว ริมนี้นะคะ ให้หนูกลัดเข้ามานิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องทำยังไงเอ่ย เราต้องกดรอยนะคะ เวลากดรอยเราก็จะได้ไม่ต้องถอดเข็มหมุดเข้าออกนะคะ ให้ห่างจากระยะนี้เข้ามานิดเล็กน้อยนะคะ ให้เราสามารถกดรอยได้สะดวกนะคะ อ่ะ ส่วนด้านชิ้นหลังหนูดูด้านบนนะคะ เนื่องจากริมผ้าด้านบนมันไม่เสมอนะคะ เราจะต้องยึดเกรนตามยาวเป็นหลักนะคะ อ่ะ ตอนนี้เราวางแบบนะคะ ให้เรียบเสมอไปกับริมผ้า อันนี้ก็เท่ากับได้เกรนแล้วนะคะ ได้เกรนตามยาวเรียบร้อยแล้ว เกรนไม่ผิดเพี้ยนนะคะ เพราะว่าเราได้เช็คริมผ้ามาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ วิธีการกลัดก็เหมือนกันนะคะ หนูสังเกตว่าครูกลัดเข็มหมุดตรงนี้นะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องกดรอยแนวนี้นะคะ ตามเส้นสีฟ้า นะคะ ที่ครูขีดให้เราดูไว้ อ่ะ เราก็กดเข้ามา ถ้าเกิดว่าเราเลือกผ้าที่เหมาะสมนะคะ เวลาที่เราวางแบบมันก็จะง่ายนะคะ แต่ถ้าในในขั้นตอนของการฝึกเย็บอะนะลูกนะ เราก็จะไม่ใช้ เอ่อ ผ้าที่มีลักษณะลื่นพลิ้วหรือทิ้งตัวมากๆนะคะ อ่ะ อันนี้ครูกัดเข็มหมุดเสร็จแล้วทั้งชิ้นหน้าและชิ้นหลังนะคะ อันนี้ยังเหลือพื้นที่นิดหน่อยไม่เป็นไร เราจะไม่เลื่อนแบบแล้วนะคะ เดี๋ยวครูยกมาให้ดูด้านสันทบนิดนึง อ่ะ อันนี้ที่ครูอยากให้ดูนะคะ ก็คือในส่วนของสันทบ หนูสังเกตนะคะ อ่า อันนี้คือด้านเอวนะคะ ตลอดมาถึงชายตรงนี้เลย มันจะพอดีนะคะ ลูกกับสันทบผ้านะคะ อันนี้คือลักษณะตัวนะคะ เดี๋ยวครูขอหมุนกล้องกลับ เดี๋ยวครูจะตัดให้ดู อ่า ต้องระมัดระวังหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะล้ม อ่า โอเค น่าจะได้ เวลาเราปูผ้าแล้วก็แบบนะคะ เวลาเราปูผ้าที่จะตัดผ้านะคะ พื้นที่การทำงานก็ต้องสะดวกนิดนึง ถ้าหนูไม่มีโต๊ะนะลูกก็พื้นก็ได้นะคะ วางที่พื้นเลยให้ผ้าของเราเรียบนะคะ ที่สุดนะคะ จากนั้นหนูจะตัด ครูจะสาธิตวิธีการตัดให้ดูนะคะ ครูเริ่มตัดตั้งแต่ชิ้นหน้าเข้ามาค่ะ ตัดตามรอยนะคะ ที่เราเผื่อเย็บไว้เท่ากับแบบเลยนะคะ อืม อ่า อ่า ชิ้นหน้าเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวครูจะตัดชิ้นหลังให้ดู ชิ้นหลังก็ตัดตามแบบเลยค่ะ แบบแพทเทิร์น ข้อดีของการที่เราเผื่อ ตะเข็บไว้ทุกอย่างในแพทเทิร์นนะคะ เด็กๆก็คือ ประกันเผลอเลอนะคะ การเราลืมว่าเราจะต้องเผื่ออะไรเท่าไหร่นะคะ ถ้าเราเผื่อไว้เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ตัดตามแบบเลยค่ะ อ่า เวลาตัดก็ตัดให้พอดีนะคะ อย่าให้กินผ้าในส่วนที่เราไม่ใช้เข้าไปเพื่อเป็นการประหยัดผ้านะคะ และสังเกตอย่างที่ครูบอกนะคะ กรรไกรตัดผ้านะคะ เด็กๆ ลักษณะของกรรไกรตัดผ้าพื้นจะต้องยังไงคะ ลักษณะของด้ามด้านล่าง ต้องแนบเสมอนะคะ กับด้ามกรรไกร เพราะเวลาที่เราตัดนะคะ เราจับกรรไกรใช่ไหมคะ ด้ามนี้มันจะเสมอไปกับพื้นนะคะ ทำให้เราสามารถใช้กรรไกรในการตัดได้อย่างคล่องนะคะ ง่าย เวลาตัดก็ตัดไปค่ะ ตัดไปเรื่อยๆ หนูอย่ายกผ้าขึ้นนะลูกนะ อย่ายกผ้าขึ้น เพื่อให้แบบเนี่ยค่ะ มัน มันไม่เกิดการเคลื่อนตัวนะคะ ผ้าที่ใช้เนี่ยค่ะ ไม่เกิดการเคลื่อน นะคะ หนูก็ตัดไปอย่างนี้ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวครูยกผ้าที่เหลือออก เศษตรงนี้นะคะ หนูก็ ตัดให้เสมอตรงนี้ไปเลย แล้วก็เป็นเศษผ้าใช้สำหรับทดลองจักรนะคะ ก่อนการเย็บ นะคะ หัวถ้ามันเป็นชิ้นเล็กๆนะลูกนะ ตัดเลย อ่ะ เดี๋ยวครูจะให้ดู คราวนี้หนูดูนะคะ ถามว่าทำไมเราต้องพับผ้าให้เรียบร้อย พับผ้า เอ่อ ให้พื้นที่เหลือน้อยที่สุด เพื่อที่หนูเห็นไหมคะ ริมอีกฝั่งหนึ่งนะคะ มันจะเป็นชิ้นที่เหลือแบบต่อกันยาวเลย ถ้าเราพับหน้าผ้าให้ถูกต้องให้เหลือแบบประหยัดผ้านะคะ อ่า อันนี้เราก็เก็บนะคะ หลังจากนั้นมาดูชิ้นที่เราตัดแล้ว ก็จะมีชิ้นหลังใช่ไหมคะ ชิ้นหน้านะคะ อ่า ชิ้นหลังกับชิ้นหน้า ได้มาเรียบร้อยแบบนี้นะคะ นี่อันนี้ฝั่งหนึ่งนะคะ คราวนี้สิ่งที่หนูต้องทำนะคะ ก็คือการกดรอย หนูจะต้องมี กระดาษกดรอยแล้วก็ลูกกลิ้งนะคะ ทุกครั้งที่เราตัดผ้าแล้วเนี่ย เราก็จะทำการกดรอยไว้เลยนะคะ คราวนี้วิธีการกดรอยนะลูกนะ หนูต้องดูวิธีการว่า การเลือกกระดาษกดรอยอะค่ะ หนูต้องเลือกสีให้มันใกล้กับผ้ามากที่สุด นะคะ แต่ว่าในครั้งนี้ครูขออารมณ์อร่วยหน่อย เพราะว่า ผ้านะคะของครูเป็นสีครีม จริงๆหนูสามารถใช้สีเหลืองหรือสีฟ้าเลยก็ได้นะคะ สีฟ้าอ่อนๆนะคะ กดเบาๆ เพราะว่าผ้าเป็นสีครีม แต่เนื่องจากว่าเดี๋ยวครูต้องไปสาธิตถึงวิธีการเย็บให้เราเห็นให้ชัดนะคะ ครูก็เลยขออนุญาตใช้สีเขียวนะคะ เพื่อให้เราสามารถเห็นตะเข็บขณะที่เย็บได้อย่างชัดเจนนะคะอ่ะวิธีการกดรอยค่ะเด็กๆ เส้นที่เราต้องกดคือเส้นอะไร คือเส้นที่เราจะเย็บค่ะ เส้นเอวนะคะ เส้นเกล็ดนะคะ แล้วก็เส้นตะเข็บข้างนะคะ ตลอดจนถึงชายนี่เลยนะลูกนะ แล้วก็เส้นชายกระโปรงนะคะ และจุดหนอดอย่างนี้นะลูกกดไว้ด้วย ตรงห้าเซนตรงนี้นะคะ หนอดจุดไว้ด้วย อ่า เส้นที่เป็นสะโพกล่างและสะโพกบนเนี่ยเราหนอดเล็กๆไว้นะคะ เพื่อให้เรารู้ว่าเดี๋ยวเวลาที่เราไปเย็บประกอบเข้าข้างกันเนี่ย เอ่อ เส้นพวกนี้มันจะต้องต่อชนกันพอดี แล้วกระโปรงผ้าที่ออกมามันจะไม่บิดนะคะ เดี๋ยวครูสาธิตวิธีการกดรอย การกดรอยนะคะ หนูเปิด ตะเข็บด้านในออกมา และอย่างที่ครูเคยสอนนะคะ กระดาษกดรอยเนี่ยแผ่นมันจะเป็นขนาดใหญ่ถูกไหมคะ ให้หนูพับครึ่งก่อน พับครึ่งแล้วก็ตัดแบ่งครึ่งออกมาใช้นะคะ จากนั้นหนูก็มาพับครึ่งอีกที มันก็จะได้หน้าตาสองฝั่งแบบนี้นะคะ ข้อดีของการแบ่งก็คือทำให้ขนาดของกระดาษกดรอยเนี่ย เออไม่ใหญ่จนเกินไปเวลาที่เราใช้อะค่ะ มันเราจะสามารถสอดเข้าสอดออกได้สะดวกด้วยนะคะ ลูกกลิ้งนะคะ ก็เป็นลูกกลิ้งสำหรับกดผ้าทั่วไปนะคะ อ่า สอดเข้ามาค่ะลูก ถ้าเป็นด้านเอวเนี่ยเราได้ที่เราได้ครั้งเดียวเลยโดยที่เราไม่ต้องเลื่อนนะคะ สอดเรียบร้อยนะคะ เราก็ทำการกด เวลากดนะคะ อ่า ลักษณะนิ้วนะคะ หนูดูนะคะ นิ้วนี้กดนะคะ แล้วเราจะไม่กดแบบยึบไปยึบมายึบไปยึบมาย้ำอย่างนี้ไม่เอานะคะ ถอยเลย เราเลือกลงน้ำหนักแล้วก็กดไปทีเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวดูนะคะ อ่า ตอนนี้ครูลงเส้นตรงนี้แล้วนะคะ ครูจะก็ดันไปอย่างนี้เลยลูก นี้นะคะ อ่า แล้วหนูก็หยุดหักตามเส้นที่เรากดไว้ นี้นะคะ เห็นไหมคะ เราจะไม่ยึกยือยึกยือยึกยืออย่างนี้นะคะ อย่าทำนะลูกนะ เพราะถ้าเราทำอย่างนั้นนะ เส้นที่ได้ออกมามันจะหลายเส้น เวลาที่เราไปเย็บจริงๆอะค่ะ เราก็จะเลือกไม่ถูกว่าเราจะเย็บเส้นไหนคือเส้นที่ถูกต้องเนี่ยครูจะเปิดให้ดูนะ อ่ะ ได้ลักษณะเส้นออกมาอย่างนี้นะคะ ไม่แน่ใจ ขออนุญาตยกผ้านะคะ อ่า นี่นะคะ คราวนี้เราก็มากดในส่วนเอวต่อ สอดเข้าไปเหมือนเดิมลูก ทุกครั้งต้องสอดนะคะ อ่า แล้วก็กด อ่า ไปที่เส้นตัดนะคะ กดสามเส้นเลยนะคะ เรายังมือใหม่อยู่กดสามเส้นเลยนะคะ เวลา เวลากดนะคะลูก ให้มันสุดมาถึงขอบบนนี้เลยนะ ขอบบนนี้เลย เราจะได้เย็บง่าย แล้วปลายเกล็ดก็กดเบาๆไว้หนึ่งครั้งนะคะ เล็กๆเบาๆไว้ เราจะได้รู้ว่าปลายเกล็ดเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวครูจะไปไล่ เดี๋ยว เดี๋ยวกดเสร็จแล้วครูจะคลี่ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่ะ ด้านข้างเราก็กดไปอย่างเงี้ยค่ะลูก กดไป อ่ะ แล้วก็ในส่วนของที่ครูบอกเมื่อกี้ สะโพกบนสะโพกล่าง หนูทำเครื่องหมายเล็กๆไว้ด้านนอก นอก นอก อ่า แนวตะเข็บอะค่ะ ด้าน ด้านนอกนี้นะคะ อย่ากดเข้ามาด้านใน เพราะว่าเดี๋ยวพอเรากดแล้วมันจะมาเปื้อนด้านในนะคะ เราต้องระมัดระวัง อ่า เราก็ดูนะคะ นี่ เลื่อนไปเรื่อยๆเลยค่ะ อ่า กดตามเส้นตรงที่เราต้องการก่อนนะคะ เมื่อมันสุดกระดาษกดรอยแล้วเราก็หยุด พอหยุดเราก็มาหนอดในตำแหน่งที่เราต้องการนะคะ เลื่อนกระดาษกดรอยไปเรื่อยๆค่ะ อืม นะคะ หักไปตามเส้น อ่า กดชายกระโปรงก็สอดเข้ามาด้านในเลยค่ะ สอดจนมันชนกับแนวสันทบนะ อ่า แล้วก็กดเลย ลงน้ำหนักแล้วก็กดเลยค่ะ โอเค ชิ้นหน้าแค่นี้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวกางดูกันเลยดีกว่าสำหรับชิ้นหน้า ก่อนที่จะ ก่อนที่จะถอดเข็มหมุดนะคะ ก่อนที่จะถอดเข็มหมุดเนี่ย ให้เราเช็ค รีเช็คอีกสักครั้งหนึ่งว่าเรากดครบทุกเส้นแล้วนะ อ่า ประมาณนี้นะคะ ถ้าเราเช็คแน่ใจแล้วว่ากดครบทุกเส้นเราก็ถอดเข็มหมุดเลยนะคะ ถอดเข็มหมุดได้เลย อืม อ่า ยกแบบออกนะคะ เดี๋ยวครูจะคลี่ให้ดูด้านใน อ่ะ เราจะเห็นนะคะ นี่คือลักษณะการตัดปลายเกล็ดที่เล็กน้อยที่ครูบอกเมื่อกี้นะคะ เล็กๆ ตัดเอาไว้นะคะ เวลาเย็บเราจะได้รู้นะคะ ลักษณะเกล็ดเส้นที่ได้ออกมานะคะ อันนี้คือชิ้นหน้ากลางมาก็จะเป็นสันทบแบบนี้นะคะ อันนี้ด้าน ด้านถูกนะคะ เดี๋ยวครูขอพับเก็บไปก่อน เวลาที่ เวลาที่เราแกะแบบแล้วค่ะ เราพยายามอย่าจับผ้าให้บ่อยถ้าไม่จำเป็นนะคะ เพราะว่าตอนนี้ตรงแนวเอวตรงนี้นะคะ มันอาจจะเกิดการยืดได้ ซึ่งเวลาที่เราใส่อะค่ะ มันก็เวลาที่เราเย็บแล้วอะขนาดผ้าตรงนี้มันก็อาจจะยืดไปตามมือที่เราจับเนาะ ทำให้เอวอาจจะสวมใส่ไม่พอดีก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าไม่จำเป็นนะคะ เราก็พยายามจับให้น้อยที่สุดนะคะ พับนะคะ วางไว้ อ่ะ เดี๋ยวจะกดชิ้นหลังให้ดู อ่ะ ชิ้นหลังนะคะ ครูจะเริ่มจากเอวเหมือนเดิมนะคะ แต่เริ่มจากเอวเหมือนเดิม เวลาเราเริ่มแต่ละเส้นนะคะ ให้เรามีหลัก สมมุติเราเริ่มจากเอวนะคะ เราก็จะเยอะเริ่มจากเอวทุกครั้ง เพราะว่าเราก็จะได้รู้ว่าเรากดเส้นไหนไปแล้วบ้างนะคะ อันนี้เราอาจจะเห็นได้ง่าย เพราะว่าแบบนี้ใช้เป็นครั้งแรกนะคะ เมื่อเราใช้เป็นครั้งแรก มันก็จะมีรอย รอยของลูกกลิ้งนะคะ เห็นนะคะ สามารถแยกได้ว่าเส้นไหนเนี่ยที่เราเย็บแล้ว เออ ที่เรากลิ้งแล้ว หรือเรายังไม่ได้กลิ้งนะคะ แต่ถ้าเป็นแบบที่เราเคยใช้ซ้ำมาแล้วเนี่ย มันก็จะมีรอยลูกกลิ้งแล้วเต็ม เต็มของแบบ เพราะฉะนั้นเราอาจจะแยกไม่ออกนะคะ เพราะฉะนั้นให้เราตั้งหลักให้ดีว่าเราจะ เอ่อ เริ่มจากอันไหนนะคะ นี่ครูเริ่มเอวนะคะ แล้วครูก็มาเริ่มเกล็ดค่ะ อันนี้เกล็ดหลังเนาะ อ่า อีกอย่างหนึ่งนะคะ ในการกดรอยอ่ะ ลูกกลิ้งอะค่ะ มันมีความแหลมความคมของเขาเนาะ เพราะฉะนั้นโต๊ะที่หนูใช้ในการกดอะค่ะ มันต้องเป็นโต๊ะที่รองรับได้นะคะ จริงๆ ถ้าสมมุติว่าเป็นโต๊ะที่ เอ่อ ที่มันไม่ได้แบบมีผิวเป็นกระเบื้องหรือว่าเป็นหินนะคะ มันก็จะทำให้โต๊ะนั้นเป็นรอยนะคะ หนูก็ควรจะกดบนพื้น หรือว่ากดในพื้นที่ที่ ที่ ที่มันแบบว่าไม่ ไม่เสียหาย หรือว่าอาจจะใช้วิธีการแผ่นรองตัดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ มาลองนะคะ อ่า นี่ ครูก็จะทยอยกดแล้วก็หนอดนะคะ ทุกครั้งที่เป็นเส้น อันนี้เส้นซิป แนวซิปนะคะ อันนี้คือแนวสะโพกล่างนะคะ ทุกครั้งที่มันเกิดเป็นเส้นตัดแนวสะโพกบนสะโพกล่างตรงนี้นะคะ ครูก็จะใช้วิธีการหนอดทุกครั้งเลยนะคะ เพราะว่าเราก็จะได้รู้ด้วยว่าเวลาที่เราไปประกบกันอ่ะ มันตรงกันหรือเปล่านะคะ เราต้องการให้ตะเข็บสวยที่สุด ถ้าเราหนอดไว้เราก็จะทำให้ผ้าชิ้นนั้นนะคะ มันไม่เบี้ยวเลยเวลาที่เราเย็บนะคะ แล้วก็จะไม่ผิดเกรน อ่ะ อันนี้ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวครูยังไม่ได้ทำแนวผ่าหลังเลยอะนะคะ เดี๋ยววัดขึ้นมาสัก ห้านิ้วหกนิ้วก็ได้ อ่ะ ครูขอผ่าสักหกนิ้วแล้วกันนะคะ อันนี้แนวผ่าหลังของครูนะคะ หกนิ้วก็ไม่มีอะไรเลยค่ะ เราก็หนอดนะคะ ครูได้สอนเราไปแล้วนะคะ ถึงแนวผ่าหลังนะคะ เห็นหรือเปล่าเอ่ย อ่า ตรงนี้แนวผ่าหลังนะคะ แนวผ่าหลังเนี่ย จะผ่าสูงผ่าต่ำก็ขึ้นอยู่กับว่าความยาวของกระโปรงเราถูกไหมคะ ที่ครูเคยสอนไปแล้ว ให้หนูสังเกตนะคะ ถ้าเราจะผ่าหลังเนี่ย เราก็ต้องวัดนะคะ จากแนวเส้นสะโพกล่างเนี้ย ลงไปให้ได้อย่างน้อยสัก สิบห้า เซนนะคะ เวลาใส่ก็จะไม่โป๊ะนะคะ แต่ถ้าสั้นกว่า สิบห้า เซนเนี่ย ก็ไม่แนะนำให้ผ่านะคะ อ่ะ เพราะว่าเวลาใส่อะค่ะ มันอาจจะเกิดการโป๊ได้นะคะ อ่า นี่ครู ครูจะไล่ไปเรื่อยๆนะคะ วิธีการของครูคือครูจะไล่ไปเรื่อยๆค่ะ ถ้ากดตรงนี้แล้วก็เหมือนไล่ไปเป็นวงกลมอะค่ะ ให้มันชนกัน อืม นะคะอย่างที่บอกนะคะ อย่าไถไปไถมาไถไปไถมาไม่เอานะคะ เราจะ กดลงน้ำหนักไปทีเดียวเลย เลื่อนกระดาษกดรอยนะคะ ดันไป อันไหนที่เป็นจุดหนอดนะคะ ก็ หนอดไว้ด้วยนะคะ อ่า หนอดขึ้นไป อ่า อันนี้ก็จะเป็น สะโพกบนนะคะ สะโพกล่างเมื่อกี้หนอดแล้ว โอเค คราวนี้อย่างที่บอกนะคะ เช็คก่อน เหมือนมันสะท้อน <laughs> เช็คก่อนนะคะว่าทุกเส้นกดครบหรือยังนะคะ อ่า ชิ้นหลังอะไรบ้างที่เราจะต้องดูแนวเอวนะคะ เกล็ดนะคะ จุดตัดจุดตัดปลายเกล็ดนะคะ แนวเส้นผ่าหลัง นะคะ เส้นผ่าหลังคือตรงนี้นะคะ ตลอดหรือยังนะคะ แนวสะโพกบน แนวสะโพกล่างนะคะ แนวซิปหนอดไว้หรือยังนะคะ แนวผ่ากระโปรงหนอดไว้หรือยัง นะคะ แนวตะเข็บข้างนะคะ อ่า แนวห้าเส้นของเราอย่าลืมนะคะ หนอดด้วยนะคะ แล้วก็ชายกระโปรงนะคะ ของแบบชิ้นนี้ โอเค เมื่อครูมั่นใจแล้ว ครูก็จะถอดเข็มหมุดค่ะ อ่า เอาแบบออกนะคะ อ่า เดี๋ยวครูคลี่ให้ดู ชิ้นหลังมันก็จะแยกกันอยู่ ถูกไหมคะ อ่ะ ชิ้นหลังก็จะแยกกันอยู่ อ่ะ นี่คือด้าน ด้านผิดนะคะ นี่คือด้านผิดนะคะ เราเห็นหรือเปล่า สังเกตนะคะ ปลายเกล็ดเหมือนเดิมเลยนะคะ ครูจะตัดปลายเกล็ดไว้ด้วย เพราะว่าเดี๋ยวเวลาที่เราไปเย็บอะค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นช่างที่ชำนาญนะคะ อย่าง อ่า ปกติแล้วเนี่ย เวลาเดี๋ยวนี้ครูก็ไม่ได้เนาไม่ได้อะไรเลยนะคะ วิธีการเนี่ยเราก็พับครึ่งตรงนี้ค่ะ พับครึ่งแล้วเราก็เย็บเกล็ดที่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งไปเลยนะคะ โดยการที่เราจับปลายเกล็ดแล้วก็หัวเกล็ดเนี่ย เราสามารถเย็บได้เลยนะคะ แต่ในกรณีที่หนูยังฝึกใหม่นะคะ หนูสามารถเนาก่อนได้นะคะ เนาก่อนได้ อ่ะ โอเค ตอนนี้นะคะ หลังจากที่เราตัดเรียบร้อยแล้ว นะคะ กดรอยเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะไปสาธิตวิธีการเย็บนะคะ ในขั้นตอนต่อไปให้ดูนะคะ ในวิดีโอถัดไปให้ดูนะคะ